อ,อ,อย่าพึ่งเสอย,ยออทำไมกระตุกงงเนี่ยพอวันจะมาอัดรีลง r ชั่นเนี่ยชอบกระตุกเนอะ <c oughs> วันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ f o e v ชื่อเพลงว่า b o u s c a b o s h i a b o u s c ya for Eve บรบอ by broadcast official mv คือดูจากทีเซอร์แล้วเนี่ยจะมีความแบบว่าสีสันสดใสตาม mv นะเอ้ยตาม mv ทีเซอร์เออจะเป็นฟิลแบบสดใสฟินน่งคุยกันมองมอยสีเหลืองสีฟ้าสีแดงดูทีเซอร์ก่อนไปบ้าชา เอฟบอสามาทีส er. er ี่สิวิเริ่มเปิดมาเพลงนั้เจ็ดวิแปดวิเกวิเพลงเลิบีดัดแต่ไดทีละ เปิด D อ like I mean. ่ะแล้วตุ๊ก็ตอบแบบนี้เกมมีสวยมากภาษาอกลกยษเลิสลีดอะแม่เพ่งดีนะ เหมือนผิวปากเฮ้ย The b e า b a ชื่อเพลงที่แรกฉันอ่านไม่ออกนะ b า l s a Busha b Bush u สวยอ่ะคนที่ชื่อจอลินใช่ปะจอลินจำชื่อยังไม่หมดนะแต่งตัวแบบบาร์บี้ไม่ต้องเรียกสิ้นเพื่ with me playing <laughs> then just say sorry like you're here with god wasting my time on we... rap traffic out what i'm scared to leave behind yeah well i still remember how you said i hold you down i let you promise like you're dying now

ฉากตัวฮะฟังยอยู่เฮ้เยอ่าอไปเฮ้ยเพลงแบบตามสไตล์อ่ะ บิดไม่แรงมากพอยโยกไดาาาา้เฮ้ยฮันนี่เล่ะมีต่อยด้วยเมื่อกี้แต่ตอนนี้แตะไ,ไน่นต้อยเนาะตัวเฮ้ยบ๊าวบาวชา เลยมันแปลว่าอะไรอ่ะ Boucher directed by Song for If s o s d i o Entertainment อบแล้วอบแล้วนะอบแล้วว่า MV สวยฉากที่เป็นสีส,สีสันคนล l o r ฟ u l เหมือนในทีเซอร์ฉันชอบฉากนั้นแล้วก็จะมีแบบเออมีแบบเป็นสีแบบโทนดักๆช่วงท้ายๆเพลงก็คือบีทไม่แรงมากทีแรกฉันนึกว่าจะมาเป็นแบบว่าฟิลซัมเมอร์แบบใสๆ อไอี้แต่อันนี้คือแบบว่าจะเป็นฟิลแบบว่าจังหวะอันนปบ้าชเฮนั่นแหละเพลงเก๋ตามสไตล์ for เพลงดีติดหูให้ฉันได้เป็นคอยเว้นงเธอได้ไหมอือฮือื้ต่อสูตู้วยเฮ